กาบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุกุสูส่คนพี่น้องเนาะบวัวชิวในแลกตต่างประเทศพี่น้องเองกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองเปลียงทองแชนแนลคือเกามื่อน,นี้ก็ตอนเร่งๆสิพาทั้งตู้ไม่ออกไปคลินิกก่พี่น้องเนาะไปฉีดยาต่า้อตามที่แพทเพ่ว่า้งา,างให้พี่น้องเองปฉานองนปฉีดยาตามทีนี้นีน ไปไปไปกินอ, no. อะไะรเนาะยาบ่าได้เอาไปบ่ยานุหบ่าเบ่เออจะไปให้เพื่อนไปฉีดเออเออยาชักกันเด้ให้พ่อไปเอาไปดูใช้ถ้าจะไปเอาให้กันนะตูๆๆ้เย็นตู้เย็นบ่มีเข็มพอบ,บ่เออพ่อไปเอาก็ได้เพื่อนจัก ไปคลินิกพี่น้องเลยอ่ามันเป็นเป็นเอิรอีชื่อว่าไงฮอร์โมนเนาะเต้าสีเซตกระตุ้นเลือดนะเป็นยายากระตุ้นเลือดพี่น้องเลยหอดมือสีแล้วไปให้เพิ่นวัดความดันความยังให้เลยเนาะอ่าไปตรวจะาสียาเม็ดหมองเทมินให้จะได้ไมีเหื่ยมีแฮ้งน,น,นะพี่น้องเลยอ่าโอเคฮอนแล้ว Đây mà. À, cái <laughs> câu khứ đơm. Nàng đây thì xem nó. ba. Mà mà đi vô già. Già mà hãy xác น้องเอ้ยแม่ยนข้มดันได้จากซูงนะ ร้อยแปดสิบแปดร้อยแปดสิบแปบเก้าเเซ็นต์มแท้ๆว่าขึ้นแน่นไปมุกม่นสิบเจ็ดเปอร์เซ็นนาบี้เออเมื่วนี่สิบแปดมือวานี่สิบแปดปอวดเทียม làm sạch tiết sữa gặp hoa trong một thai cũng chứ men tô ăn và phít lại phải เบิ <ih unting> ้งเดียบมาอ่างงามตรงนั <s three imprisoned> ้นเลยเป็นมาหลายปีแล eh ้วเนาะเป็นหูหูอะไรเนาะประจำเป็นมาหลายปีแล้วอืมโอเคก็นักศักยาพี่น้องบ้านเอ่อไปพี่น้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบบ้าน bà gặp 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 con cái nông lệch nó đẹp loại loại liệp quạt phòng đoàn tình chân nơi bà vàng cả ok you cái người lệch đẹp phân xị giá hãy làm sạch áp xếp dịch sữa nó ở hồ

เอาจอกอันนี้ใส่น้ำหอนน่อนชาเช้สู้กินนะชาดิบพออืมมเป็นอะไรด้ยเนี่ยอืมเป็นอะไรด้วยอืมอ่าไปฟังนั่นก็ได้หน่อยคมอืมอืมแค่เห็นนะ อ่านองเลยดกินแรงบาบนี้เนะาะสวัสดีสวัสดีเออไข่ต้มต้มไข่เห็ด้มเขาไม่ตู้เห็ดเป็นบ่

จืดพ oh. like, ี่น้องเลยใครต้มแล้วก็หมาก็จะซื้อมาฮะหมากจะซื้อมาเผื่อเทียบกันหั่นหั่นแบบอันพริกพริกน้ำแมนเป็นแม่นือพริกน้ำปลานะแล้วจะแช่แช่เกลือใแ่กระตุ้กน้ำแช่ใส่น้ำอุ่นบ๊องนะใส่แล้วทำมือจริงนะเนี่ยโอเค

บังคับเอาบ่เฮ็ดกะบ่นั่พี่น้องเลยเนาะเว้าย่าผู้เฒ่าว่เด็กน้อยเว้าย่าผู้เฒ่าวายาก็เด็กน้อยให้เรากินแล้วบัับให้เรากินให้อือรอาจะกินใครนี่ก็ลูกใหญ่อยู่อืปาปาาอาะสาสั่ลามลูกเอ

ตัววิตามินมันไขข่าวแต่ไข่เหลืองมันมีแต่แป้งอย่างนี้ได้แต่ว่ามันตัวนั้นแท็บน,นะบางคนของแท็บของแท็บนะมันมันนม่นใส่ลงไปข้าวไรด้ปันน้นเลยมันไข่<ค>รเหล<ค>นะืองนะไข่รเหลืองแค่ตบแค่ตบได้โอเคอันนี้คือหลักสูตรสาบายเฟิร์นนะพี่น้องหลักสูตรบางคนอนะท,ทอดล้มไดเลยแต่จ okay, <okay>, okay. ังตักเงแตักเอ้า จวดน่าแปลกใจนยดห่เนาะเดี๋ยวเดี๊ยวเดียวมันปลกใมันก็้นาคือค้ณว่ได้เห็นมันเป็นคีคืุนะนี่แหละค้นให้มันชุบแล้ว เปอใส่โจ๊กอืไกไม่กิัอเจ้กก็ด้วยเมือนที่กดีจับนกคือคนอยูู่กออกรูปจิ่อือนี่ดงไปคนกกิกินเด้เีเจ้ากินลดเนี่ยมีวิตามินเนี่มีวิตามินเนาะ ที่บอกเมย์นะมันบอกเมย์ดนี่ขาดแคลเซียมนะขาดแคลเซียมนะอุดฟันเข่วแม่งอะไรเลยแตกแล้ะนะเิที่พ่อให้ไปรักษานะแตกครับเพื่อแตกกุดด้วยกัแห่ายังยังเพื่อนนึงกับอะไรเคยจือจีจือเกาอาจจะจินกวนใหมีวิตามิน บอกเมียแกเนี้ยบอกเมียแกเนี้ยบอกลูกแกเนี่ยบอกเมียหมดบอกเมียกินได้ช่กมันสุกกันนสุกด้วยอ่นะ่ขึ้นบึกซุกไปเดยเนาะมีใจมีใจนั่นเนาะมีใจน้ำลายมันชีพดไม่จะส่องออกแม่องแล้วครอบไม มันมันตรงรวงมันใช่แล้วก็กินกินเนี้ยเออไปขวดต่อ้าอย่งเง้โอเคยังงตีหางคือห่เนะ เออคำแบนั้นมันแตธรรมดายุย่จะว่าให้ยงมันบดชุกปดะดรยามันข้ามันจะสจินเนี่ยุม,ม,มันบุเครือกคือเ <c ười> ข้ากนจีคอยจัดไปเทจปลายบ่วงตาเขาจดอืมโอ้ยยกถวยชดเลยไม่ว่านล้ันเป็นนันนั่นี่น้องเลย คนบรเป็นยังกินยังงรกเสะบ้านเป็นไหมนี่คข<ม>าปุยะได้แหละตรงนได้แล้ว,อลวอโอเคบา้านสุขสัวไอทวนทวนไปพร้อมเสิร์ฟบ้าน ไปก่อนพี่น้องอเนาะเออเจ้าให้จูเม่กินก่อนไข่ข้าวข้าวไข่อือึบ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  <c oughs> เด้เอเด้เออ้าว

ไปเข้ารัวไปเข้าขัวไปไปบ <ไป S 2> นกบผูไปบคขัวพูอืมอืมกินข่ากันเมื <c ười> อ่มอ,อเอเขาเก็นกินอยนนอ่ตัวเยอะมากกระดกัวอยู่ๆๆอ,ยอืมตัวนี้เนี่ยประจำบาบห้ขาดสามเด้อวันนี้นบสามไม่ได้เลยเทียงแดงเลยอนีืมจสอง กินารแล้ให้มีนะจะกินตอยกินอกไม่ได้กินข้าวกินอย่งว่ามันชุบเกนมันชุบะไรไม่ไดนข้าวข้าต้มมันก็คือข้าต้มค้ายๆเขาเปียกนะน้ำาขาใน้ำข้าวนะ่ใช้กับไข่ขาวนะครับข้าวมชุบนะก็ไ่ชุบนะไข้าวหรอกหอมกินง่ายอยู่นะกินอะไนะตัวนี้นะมีวิตามินเนี่ยมันร่างกายเขาวันเผาผ่านอะไรเลยก็มันดูดชุมบุคคลปกตินะ ยิ่งอายุลายแห้งนั่นลดยแห้งดูชซึมเนื้อตัวนี้วิตามินไข่น้ำเขา่า <c oughs> ไปกินจืดๆไปเนะี <c> ้ย <oughs> ลายคนเพิ่นก็กินแนละ้วเพิ่นก็อยู่ได้บ่อยกินร,ร่มปมโป้ไปบลัดบุคืนคนปกติแล้วแีว้ย <c oughs> <c oughs> บวมเมื่อยเป็นไงวาจัะ 嗯，嗯。Mm. Mm. กต่ถิ่นด uh ่านลูกเขาถิ่นน้ำทองประหรับก็ได้ตึงๆลงอย่างน้อหมอท้องว่างเราลงโล่งจิ๊บลงแต่ว่าลำใส่ผู๋ลำใส่แล้วบาดได้่าสชิเล่แต่ไ่ได้เน้ะมันอ่ะลำใส่แล้วเป็นมันติดเชื้อหมอบอกบอกไม่ได้ติดอาหารเป็นพิษนะไปกินข้าวอยู่หมกมุฮานี่พี่น้าวแ้บนี้มันคุ้มก้นก้นด้วยนะ เด็กอะไรต้องเกลี้ยได้เหรอวกเก่งพวกเห็ดพาะพวกเป็นห้องเป็นทองใส่ผสมแชมชสยบุรีกับปะเห็ดปะเพิ่นเพิ่นมานั่นไว้เด้ว้ใส่ตะหงเลที่เห็ดพาะจอแะ่ย่าเม็ดเพาะบุล่ะมาอัดอัดไว้ช่องพิษกับเรอไปมอเพิ่นก็บอกว่าสุกเห็ดเนี่ยื่อหอยกินมันทีมีสารอย่างขี้เกี่ยวกับมันมะกรังมันบุรีนะเห็ดนะ กินปลาไข่นี่แม่มาเคสแชมป์ติได้ตลอดอกินกบมาแล้วกินเยอะกับไข่ก็มีมิเตอมินอีกแล้วนะกับโบมีตัวนี้กับปลาเนี่ยปลาชื่อว่าอยู่กับไก่เลยตัวในทงนะชื่อว่าอันอกนอกไก่ชิ้นไก่นี่ปิ้งกินได้กับไข่นี้กับปลาน,น,น,นี้พวกนี้น ดับแรงกินชิ้นง้วชิงนขั้วแรงความดันขึ้น,นเฮงยังไงขนัยระวังอันหนึ่งพันยังอันหนึ่งอีกไปกินเบ้วไปกินเนื้อกินชิน้นะบัดความดันขึ้นบัดสมองนี่้ยนี่ตึบไระ,หะไเห็นบ่เนี่ยพวกกันนั่นที่เป็นรอยเป็นนั่นกันนั่นและเส้นเลือดความดันขึ้นได้ก็เส้นเลือดสมองตีบแตกแตกก็แบบพอเบาเงาเด้ เออนั่นแล้วสินเดือดสมองแต่กับบัตรจา้างยังเลยเียบด้อยอรายน,นะนนเอาระวังความดัน,น่ะการเจ้าขึ้นนั่นแหละ็นจังบวยเห็ดเบี้ยเห็ดยังบวยเห็ดยังมีเมืย์หอบๆในความดันขึ้นเนี่ยมันแนรเตึบเหรอเป็นเนจนเพ็นจีให้อยู่ชื่อชื่อช่ต้องระวังนะ ชาวแบบชาวแมันก ja ah, ็ง่ายบบดลูกมันก right uh, ็เป็นง่ายคนเด็กน้อยจิตไว้มันติดไว้ในเรื่อะเห็นยังางระวังเงี้ยะผู้ชูอายุทเลยเอ้ามันเป็นผู้ชูงอายุระบาดเก็เป็นปรทุกคนะแหละะ พี่น้องเอฟซีมันกิดเป็นห่วงเนาะเฮ้ยพี่เสดกชงมาทำรังไรอยู่พี่น้องไงเพื่อนแกด้วยความเป็นห่วงเป็นใยให้ได้ไรให้ดีให้เศร้าโลกผู้เทาพี่น้องเไงมันเกะเนาะให้ได้ไรโล่เนี้กระแขงเดี้ยใส่เออใส่เต็มรถใช้มันจางๆกินจางๆเอาอื เขากินได้หรือว่ากินได้อืมไมกินแต่ตอนเช้ามากแม่เบ้รงเมนเมัาหนึ่งเม็มดหลังอาหารตอนเช้าพอลดความดันซื้อแต่เขาวัดเบิงงก็ได้นะเมือ่อไรลดความดันเขามนบนร์บุคิกับกับบุกินมันตำ่ำ คุณก็ได้อืมไปกินมัไ้ปกินดูโต๊ะนอกก็ได้อืไปไปกินข้าวอันนั้นเออของอันนั้นแบงไม่ให้มีใครต้มก็เออยังมีกบเล็กตัวอะไรก็ได้หรออืมกบอะไรมาเอาเอาอห็นละมักร็บ ไ,ไ,ไม่ไม่นะรมากินกบที่จริงมันกับบมีประโยชน์เพีงเท่านั้นเอ้านี่เราบ่ม่ยังเลยกแนมุ่น้งิก็มเากินแหละเรากินกินเองบ่ ไปไปไปกินข้าวไปไปกินปไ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 าไปอปไปไปไข้าไปไปไปกปไปข้าไปอืไไปฮะพปไปง แต่ว่าลายหากบลายเนาะของเราเนาะลายแยกยิย่จะบ,บลายเป็นเดียวกินน้ำมือก็เพาะได้พี่น้องเลยอ๋อแล้วนี้กับวิตามินเห็นนี่กับวิตามินอืม,มก,กินอะไรกอนพ้าวกันกินกินในเหล้วบัดเดียวแล้วพอจะโบกินข้าวมันจะพวนท้องนะอ๋ะอ,อ,อ,อพอยาให้ตู้กินกอนนลกินกินไม่ยากินบ่ ไปกินได้ไหมจับผมที่ขา้าวบุหรกวะตะเบียะตะเบียะวัใช่ไหมกินว่าใครต้มนางลงุกลุกกินคือไก่กินไก่อืมคู่อะไรยังชวกินมานี่ กรเบีเชดถ้ากินนี่วู่กปะนี่ถ้ากินยังกินข้าวกล้องบ่พอเพี่หบ่กินบ่ลูกกินกพับ่กนี่เชื่อถือยังคือเปื่นแห่ยังก็ประหยัดยังก็ประยัดกับพีเดหิมหิมเล เขียวเหี้ยเ่อคนเขียวเหี้ยคนเขียวเหี้ยคนเขียวเหี้ยแล้วคนเขียวเหี้ยืสบายดีปะลุงกันไหมสบายดีปะลุงสบายดีเละปะลุงเด้ออือืนยังมื้นไมันสามันเ ไปฮียนมาวันเสาร์วันเสาร์ว hmm. anyway> ันไวมาันวันยังไปฮียวแกงกะปิข้าวพแเราจะเชื่อว่าดีๆต่อแม่กินข้าวกินข้าวมือบะเฮ็ดชื่ออาหารคนป่าได้น่ะปลาสีได้เห็นอะไรอะไไม่เห็นเลนี่ไงปิงกบไม่ได้ปิงมาเ่านี ไม่หนุ่มใครนะกินกินบ้างกินไปกินไปกินไปแก้วก่อนนะครับท่านกินกินนี่มันแนวเน้นๆห้องซ่องก่อนมันดุงลวงๆอะมันมันจะจุกอีกก็เพาะ ลำใสก็ติดเสื้อพี่น้องไงเพราะว่าอาหารเป็นพิษแน,น่โอ้ไรอะ่ะฝนมาแล้วนเน,เนาะไปพาคนไปกวดไม้มันีกวดดที่นนบ้านเฮาคินิกประจำอเอไม่จะ,ปะเปียงกาสิขอโตจบคลิปไว้เพียงสนีก่อนแบบน,นี้เนาะ จะได้ก <łość> ็ขอขอบุญขอบุญขอบมุกขอบใจบุตรศพระจุภุดุคนที่ติดตามและการให้กำลังใจโดยตลอดมาพป่นองเางทั้งตูเมยเพิ่นเนาะน่่ก็อกาลังชีิกินหึดกินยามีแต่ยากับยาพี่นอย่างไรเนาะทุเถารูกรุมเล่าเบาหวานความดัน คน,นมาเลยจุจุมาเลยมามามาพี่น้องเอ๋เนาะมาเด้อแบบนี้กับข้าวขี้น้า mm hmm. ร่วมกันตู้นี่แหละอาหารพันไข่ต้มพัดพัก,พกแลก้วกระโกบสบายดีพี่น้องเนย,ยด้วยเอาเอา,เอากินกินกินพี่น้องเอ๋เนาะเอ้อ เลิงน้อยไปกินยนุ่นอกที่วุ่นวายกันพดก็เ้ตู้แม่กินคนเดียวออาอยู่ดีมีให้งวัชขุชทุกคนสบายดีเด้อี่นลองเด้อ